เป็นมาตรการยกระดับความปลอดภัยนะครับ ในการใช้งาน Mobile Banking ให้ชื่อผู้ใช้งานตรงกับชื่อเจ้าของซิมมือถือนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ แล้วก็สิ้นสุด 30 เมษายน 2568 โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มลูกค้าที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 ซึ่งกลุ่มนี้มีข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์และไม่พบชื่อเจ้าของซิม ท่านจะได้รับข้อความส่งลงไปในแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นท่านต้องเดินทางไปพบผู้ให้บริการนะครับ เพื่อแจ้งแสดงยืนยันตัวตนนะครับ กลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่า กลุ่มที่มีผลการตรวจสอบไม่ตรงกันของข้อมูลเราเรียกว่ากลุ่ม N นะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าชาวต่างชาติที่เปิดบัญชีตั้งแต่ปี 2565 ก็ต้องมายืนยันตัวตนลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะนั้นแล้วจะต้องดำเนินการเปลี่ยนเจ้าของซิม แล้วก็ติดต่อผู้ให้บริการทางโทรศัพท์ แจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะเป็น 2 กลุ่ม ซึ่งต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จในวันที่ 30 เมษายน 2568 ถ้าท่านไม่มานะครับ เราจะพิจารณาการระงับการใช้ Mobile Banking นะครับ ท่านจะไม่สามารถใช้ Mobile Banking ได้นะครับ
ใช้วิธีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน
เท่านั้น
แจ้งแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ไม่มีการส่ง SMS ตามช่องทางต่างๆนะครับ